สวัสดีค่ะกับช่อง Make MYDIEW วันนี้จะ reaction วงนี้เธอ On and Off First Album ของ On and Off กับการ comeback ครั้งล่าสุดนี้กับเพลง BeautifulBeautiful จะบอกว่าจริงๆ MV ของ On and Off อะเราอะได้มีการเปิดดูไปแล้วเมื่อ สอง วันก่อนที่ comeback ออกมา เพราะว่าจากภาพปกภาพ teaser แล้วก็ภาพเดี่ยวของ member แต่ละคนน่ะมันมีความน่าสนใจมันเหมือนหนังมากจนอดใจดูไม่ไหวก็เลยต้องกดดูไปก่อนแล้วก็เลยไม่ได้ทำการ reaction แต่ได้มีน้องมาคอมเมนต์ด้านล่างว่าฝากเพลง BeautifulBeautiful ของ On and Off ด้วย เราก็โอเคงั้นเราจะมา re reaction อีกรอบนึงกับวง On and Off กับเพลงใหม่ BeautifulBeautiful ขอบอกเลยว่าค่ายนี้ ซี จี ตะการตาอีกแล้ว ทุกๆวงของค่ายนี้ ซี จี คือแบบอลังการ ไม่ว่าจะเป็นตอน Oh My Girl หรือ วี วัน โอ โฟร์ ซี จี คือแบบเต็มสิบไม่มีหัก และเพลงนี้กลิ่นอายมันเหมือนหนังไซไฟฝรั่งมากเธอ ถ้าใครได้เคยดูเรื่อง Back to the Future feel นั้นเลย หรือว่าอย่างหนังใหม่ๆ เช่น Ready Player One ก็คือเหมือนมาก มีความแบบ ซี จี อวกาศ คือแบบไม่หัก MV ดีมาก เพลงแต่ท่อนเปิดยันท่อนปิดละสายตาไม่ได้จริงงั้นเดี๋ยวเรามา re reaction กับ On and Off BeautifulBeautiful กันดีกว่าเธอ มาดูดีกว่าค่ะ เนี่ยเธอบอกว่าเพลงนี้ต้องเปิดดังๆ ท่อนแรกมาก็คือแบบเนี่ย ปั๊ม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  ชอบมาก MV คือดีอ่ะ แต่ชอบผมเจอาร์ที่แบบว่าด้านหน้าเป็นผมดำแล้วด้านข้างผมแดงๆ ดีมาก พยอจีก็คือแบบ เป็นแบบบอยขาวน้องน่ารักมาก คือเพลงมันจะมีกลิ่นอายความเป็นดิสโก้ แล้วก็มีความเป็นเพลงฝรั่งแบบย้อนยุคสมัยก่อนนะเธอ แล้วบอกว่าว่าเราจะบอกว่าไวอาร์ตอนผมสีเนี้ยหล่อมากดูสิ โอ้ยหล่อมาก Beautiful เจ้าเนี้ยสกูตเตอร์อะสกูตเตอร์ลอยฟ้า ปั๊มปั๊มปั๊ม ปั๊ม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  ปั๊ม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  ปั๊ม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  มันดีมากอะเธอ ซี จี คือแบบไม่หัก อลังการ โอ้พี่ยูหล่อ อืม แล้วทรงผมมันมี character ของความเป็นหนังฝรั่งที่แบบว่าไซไฟต้องผมแบบเนี้ยหลุดโลกอ่ะอีชั่นแบบว่าผมเป็นแบบสีเหลืองแบบเหลืองออกเหลืองมากๆอะเธอดีมาก เย่เย่ โอ้ ลาลา คือคล้ายๆว่ามี ซี จี เท่าไหร่ ใส่มาให้สุด ไม่อั้น ยาวๆจริงๆเธอ ปั๊ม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  ปั๊ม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  เสียงดีมาก เย่เย่เย่ ลาลาลา ปั๊มปั๊ม ปั๊ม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  ปั๊ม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  ท่อนนี้คือแบบหลอนหูมาก เนี่ยอย่างเงี้ยจะอดใจดูได้แบบจะอดใจไม่ดูได้ไงเธอ มันดีมากงานดีมาก ปั๊มปั๊ม โอ้ดีงามทุกคนแล้วก็จบแล้วกับ BeautifulBeautiful ของ On and Off เป็นไงดีสมคำที่ฉันพูดตอนแรกมา ซี จี คือแบบ
ซี จี คือใส่ไม่ยั้งใส่ไม่สุดปัง ซี จี คือปังมาก
ตอนที่เราดู MV นี้ครั้งแรกนะโอ้โหฟังรอบเดียวดัมปั๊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 มคือหลอนหูมาก
คือต้องฟังแล้วฟังอีกฟังแล้วฟังอีก
จะบอกว่าการ comeback อัลบั้มเต็มครั้งนี้ของ On and Off เต็มสิบไม่หักไม่ว่าจะเป็นเพลง MV หรือว่าตัวน้องๆแต่ละคนคือดีงามทุกคนมากฝากน้องๆ On and Off ด้วยนะเธอถือว่าคลิปนี้เป็นการ re reaction นี้เราก็ฟังไปหลายรอบก็ยังหลอนหูอยู่เธอกระซิบว่าเวอร์ชัน stage ก็งานดีเหมือนกันลองไปกดดูเวอร์ชัน stage กันนะเธอสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ตามช่องเราแล้วคลิปหน้าจะ reaction วงไหนเลยติดตามเธอสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ